เจ้าทุกคนวันนี้เราอยู่ใน
บุ๊ก
ฮาเวน
วูไปกลางกระโดด <laughs> เดี๋ยวตกโซฟา
<laughs> ก็วันนี้พวกเราจะมาแต่งตัวชุดฮาโลวีนในบรูคฮาเวนแล้วไปขอลูกอมจากคนในเซิร์ฟนี้กัน วันนี้เราจะได้อะไรบ้างก็ไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเราแปลงโฉมกันก่อนเลยดีกว่าฟริง
นี
เรียบ่ร้อย ว่องไว และรวดเร็ว ชุดพวกนี้พวกเราก็เป็นการใส่โค้ดทั้งนั้นเลย รวมถึง headless ด้วยทุกคน
อุ้ย
ใช่ ใครดูคลิปนี้ก็ได้โค้ดหัว headless ไป ไหนใครยังไม่มีบ้างเนี่ยชุดขอลูกอมต้องได้แน่นอนเลย ผมชอบตรงฟันมันนะ <laughs> มันยิ้มแบบแปลกๆอ่ะฮะ แล้วผมก็มีกระเป๋าเอาไปใส่ลูกอมเต็มเลย
เจ๊อุ้มก็มีผงฟักทองแล้วก็มีถังใส่ลูกอมใส่ขนมด้วย
ว้าว นี่นะฮะ ใครอยากแต่งตัวแบบนี้ก็เดี๋ยวเราลงโค้ดไว้ให้ท้ายคลิปเอาไปใส่ตามได้เลย
อุ้ยดีอ่ะ
อ๋อฮะป่ะ เราเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
ภารกิจวันนี้ก็ขอลูกอม ขอขนม ขออะไรก็ได้ แต่ขออย่างเดียวคือไม่โดนไล่ยิงมาก็พอ
<laughs> เฮ้ยกลางคืนพอดีเลย
<laughs> ว้าว ไปเลยจุ้ม เราจะเดินไปจริงอ้าว
โอ๊ยตกน้ำ
<laughs> ไปเร็ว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 บ้านนี้มีคนอยู่หรือเปล่า
<laughs> ไม่มี
มันไม่มีคนอยู่อยู่แล้ว
อุ้ยเธอเขาเห็นไฟเรียกกระเทย
<laughs> โอเค เหมือนเราจะเห็นงานอะไรไม่รู้
เออเขามีปาร์ตี้กันหรือเปล่า
ไปเร็ว เซิร์ฟนี้น่าจะมีคนไทยนะทุกคน เห็นไหม มันจะมีคนพิมพ์ภาษาไทยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราไป้
โอ ไฟไหม
ขอขนมกั้น โอ้โห แล้วควันขึ้นไอไหมเนี่ย
เฮ้ยเธอเขามีปืน
เฮ้ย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 
หลบก่อนหลบก่อน
ก่อการร้ายเหรอ
มาขอขนมไม่ได้มาปล้น
<laughs> เดี๋ยวนะ เราต้องตั้งสติก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพื้นที่แถวๆตรงนั้น หรือเปล่า เราจะไม่กลายเป็นผีจริงๆในวันฮาโลวีนใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไปเธอ
โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอขนม <laughs> เขาน่าจะปราบเหล่าร้ายนะ
ไม่น่าจะใช่เรามั้ง
ไม่น่าจะใช่เรามั้ง ไหนส่องดูดิ เขาทำอะไรกัน โอ้โห มีตำรวจ เขายิงใคร
มีไฟไหม้ด้วย
มีไฟไหม้ด้วย เรามูฟกันก่อนดีกว่าเจ๊อุ้ม
ไป
เราย้ายสถานที่กันก่อน ว้าว มีคนมา เราขอลูกอมหน่อย
ขอขนมหน่อยค่ะ
ขอขนมหน่อยงับ ทุกคนดูว่าเขาจะให้เราหรือเปล่า โอ้โห ให้เป็นเงินมาเลยอะ
โอ้เขาให้ตังค์แทน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห รวยเลยอะเราได้เป็นเงินมาทุกคน โอเค เราไปหาตามบ้านกันเถอะ มาแล้ว
มาแล้ว
ดูเหมือนจะมีคนแต่งธีมเดียวกับเราเลยอะมีคนแต่งธีมเดียวกับเราเจ๊อุ้ม คนนี้เขาเป็นแวมไพร์
ขอขนมหน่อยค่ะ
ขอขนมหน่อยงับ ไม่ใช่ว่าเขาจับเราไปกินเลือด <laughs> เขาเป็นแวมไพร์
เอ๊ะทำไมคิดนานจังเลยคะ
เขาคิดนานมากเลยทุกคน
ช็อกโกแลตก็ได้
ลูกอมก็ได้ พิซซ่าก็ <laughs> แล้วยืนเต้น เพราะเรายังมีความพยายาม <laughs> แล้วเขาก็ทำมือแบบ
ไม่มีโบเบ
เบอร์เบ๋
อ้าว
หนีไปแล้ว
<laughs> ไปไหม
ตรงไหน
หนุนตรงนู้น
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดเจ้อุ้มระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ของขนมได้ระเบิด
อะไรอ่ะลุงโคตรโหดเลยอ่ะไม่เรียกพี่แล้ว
บายบายของขนมได้ระเบิด
เฮ้ยดูดู
โหดร้ายมากเซิร์ฟนี้ไม่มีขนมมีแต่ระเบิด
เฮ้ยดู เขาปั่นจักรยานตาม
บ้าน23บ้าน23เพิ่งมา
ไปพี่เขาอยู่หน้าบ้าน
เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าชื่อต้นแอมน่าจะคนไทยนะทุกคนพูด
ขอขนมหน่อยค่ะ พี่เขาเข้าบ้านไปแล้ว
นะ หนีเข้าบ้าน
เออเข้าได้เฮ้ยเขาไปเอาของในตู้เย็นให้เรา
ว้าวใจดีทุกคนอยากกิน ขอกินหน่อย
<laughs>
<laughs> สองคน ออกไป ทำไมใจร้ายเราโดนไล่แล้ว <laughs> อันนี้อยู่ปะเนี่ย
ขอขนมหน่อยค่ะเขาเพิ่งมา
ขอขนมหน่อยงับ
พี่เอ้ยนี่
เว้ย
พี่เขาจะให้เรา
โอ้สายไหม นี่ไงขนมสายไหมอ่ะเฮ้ยดีใจ
<laughs> ทำเป็นระเบิดอะเธอได้ช็อกโกแลตด้วยพี่เขาให้แล้ว
เฮ้ยเจ๊อุ้มได้ช็อกโกแลตแล้ว
ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่รับทุกคนวันนี้เราได้ช็อกโกแลตแล้วนะช็อกโกแลต Hershey milk chocolate เย่เย่เย่ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
13มีคนอยู่ว้าวมาแล้วทุกคนเราต้องล้อมหน้าล้อมหลังไว้ก่อน
<laughs> ขอขนมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับขอขนมหน่อยครับรอบนี้เราจะได้อะไร
ลุ้นจังเลย
เขาน่าจะใจดีนะดูจากหน้าเขาแล้ว
<laughs>
เขาอาจจะกำลังหาขนมให้เราอยู่ที่ไม่ใช่ระเบิด
เออ <laughs>
<laughs> มีไหม
นี
เฮ้ยมาแล้วครับเค้กทุกคน
่ คัพเค้ก
ว้าวอยากได้
ได้แล้ว
ว้าวครับเค้กอร่อย
อร่อยมากค่ะไปบ้านอื่นกันดีกว่า
มาทุกคนเราไปบ้านอื่นกันต่ออุ้ยขนมเต็มเป่าเลยตอนนี้
มีพี่คนนี้อยู่ตรงสระว่ายน้ำเธอเดินมา
โอเคทุกคนเราเจอเป้าหมายใหม่แล้วว่าแต่เขาแปลกไหม
พี่เขาปกติใช่ไหม
ปกติดีทุกคน
ขอขนมหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ NPC หรือเปล่าไม่น่าไม่ใช่ไม่ใช่เขากำลังแต่งตัวอยู่เจ๊อุ้มสวัสดีครับขอขนมหน่อยครับรอแป๊บใจดีใจดีทุกคน
ไม่ใช่คนจริง ขอบคุณค่ะพี่คนสวย
เราก็มานั่งรอกันแบบเปื่อยๆเดี๋ยวเรากินคัพเค้กรอไปพลางๆกันเงี้ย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 
<laughs>
เงี้ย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 
โอ้โหเสียงกิน
แล้วก็กินเฮอร์ชี่ด้วยทุกคน อร่อยโอเคทุกคนตอนนี้ใกล้มืดแล้วทุกคนพี่เขายังไม่มาเลย <laughs> รอเขาอีกนิดนะทุกคนไม่เป็นไรเรารอไหวเขาบอกให้รอนี่มืดแล้วทุกคน <laughs> เพราะเรายังมีความหวัง
ทุ่มหนึ่งแล้วพี่
A few moments later.
โอเคทุกคนผมว่าพี่เขาน่าจะยังไม่ว่างตอนนี้งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป้าหมายกันดีกว่าทุกคนไปเจ๊อุ้มไปให้พี่เขาทำธุระของเขาก่อนไปฮะตรงนี้ด่านสุดท้ายหวังว่าเราจะไม่โดนยิงตายทุกคนเหมือนสงครามจะสงบแล้วป่ะว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้น
อืม ไป
ตอนนั้นตอนที่พี่ออกแล้วผมไม่ได้มีเรื่องกับคนขับรถจริงอ่ะใช่เรื่องเป็นไงเล่ามาโอเคนะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะได้รู้เรื่องราวของตรงนี้สักทีตอนที่เขาขับรถเล็กมากวนผมแล้วผมรำคาญและเขาก็ด่าผมอ๋อผมก็ด่ากลับเยี่ยมเลยครับอย่าไปยอมครับเฮ้ยพี่คนนั้นมาแล้วเราไปเอาขนมของเราดีกว่าหยุดสนใจเรื่องชาวบ้านนี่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 เขาจะไม่ลืมเราอยู่ใช่ไหมขนมพวกหนูอ่ะ
ขนมละคะ
ขนมล่ะ <laughs> ยังจะได้อยู่ไหม
เธอขอขนมเขาดิ
ขนม
<laughs>
<laughs> รอแป๊บหาจากกระเป๋าก่อนโอ้เหมือนเราจะได้เฮอร์ชี่อีกแล้วทุกคน
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้ทุกคนเราได้เฮอร์ชี่มาอีกตอนนี้เราเท่ากับว่าเรามีเฮอร์ชี่
เฮอร์ชี่สอง
ใช่เฮอร์ชี่2อะนะโอเคหลังจากที่เรารอมาตั้งนานเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ตรงนี้แป๊บหนึ่งผมสายฟรีจะไปรออะไรถ้าสายเติมโอเคทุกคนถ้าสายฟรีก็มาติดตามพวกเราได้เดี๋ยวพวกเราหาโค้ดให้ใส่เอาแบบเท่ๆแบบนี้เลย่
ใช
ปะเราเลิกเป็นคนไทยสักแป๊บหนึ่งแล้วเราไปบ้านหลังที่4กันดีกว่าห้ามเข้าบ้านหลังที่4เตือนแล้วโอเคเตือนแล้วสินะ
ป่ะ หลังที่สี่
<laughs> เตือนแล้วก็ต้องไป หย่องอยู่นะ <laughs> มาแล้วทุกคน
<laughs>
มาแล้วบ้านหลังที่4
เธอพร้อมยัง
<laughs> ทำไมมันน่ากลัว <laughs> Oh no ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพวกเรากำลังตกใจใช่ฮะเพราะพวกเราเป็นมือใหม่ในบรูคฮาเว่นไหน เขาจะทำอะไรเราข้างในนี้ลงไปข้างล่างเจ๊อุ้มมันจะไม่หลอนใช่ไหมอือฮึ
มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เรามาเล่นอะไรของเขาเนี่ยแล้วนะ
เธอมันมีชั้นล่างอีกนะลงลิฟต์ตรงนี้
เอาเหรอ
อ้าว
เอาลงไม่ได้วะ
ลงไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่เจ๊อุ้มขึ้นมา
เธอ
ฮะ
เขาตกลงมาข้างล่าง
เอาดี
จริง
เฮ้ยทำเป็นเล่น
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนโอเคขึ้นไม่ได้แล้วขึ้นเท่านี้ โอเคนี่เป็นห้องน้ำมีอะไรอ่ะบอกนะว่าเตือนว่าที่นี่มันไม่มีอะไร
<laughs>
<laughs> มาแล้วทุกคนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยจากบ้านหลังที่4
ขอขนมพี่คนนี้ดีกว่าขอขนมหน่อยค่ะ
โอเคทุกคนปิดท้ายดูว่าเราจะได้อะไรหวังว่าจะไม่ใช่กระสุนปืน
กระสุนปืนไม่ว่าระเบิดนะดิ
ขอขนมหน่อยครับอุ้ยคนนี้อะไรโอ้โหคนนี้ขนมเยอะทุกคน
อุ้ย อุ้ยพี่เขาให้เบอร์เกอร์
ใช่เหรอ
นี่ไงเขาได้เบอร์เกอร์มา
ว้าวได้ฮอทดอก
ขอบคุณค่ะพี่โอ้พี่เขาไปแล้ว
ขอบคุณครับ ไปแล้วทุกคนว้าวเราได้ฮอทดอกเราใช้เวลาไป2คืนกับอีก1วัน เราก็ได้เฮอร์ชี่มา
<laughs> สอง
แล้วก็คัพเค้ก
หนึ่ง
แล้วก็ฮอทดอกอีก
เขาได้เบอร์เกอร์
เหรอ
ใช
ก็ได้ฮอทด่อกมาโค้ดชุดของพวกเราที่พวกเราใส่กันอยู่ตอนนี้ตามนี้เลยทุกคน
ใช่
โอเคก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็ติดตามพวกเราไว้เดี๋ยวว่าเราหาโค้ดมาเล่นเรื่อยๆแล้วก็เอามาแปะไว้ท้ายคลิปแบบนี้แหละก็บรูคฮาเวนก็พวกเราก็ชอบเล่นอยู่แล้ว
มือใหม่แต่ก็ชอบเล่น
พวกเราชอบมากเลยถึงพวกเราจะเป็นมือใหม่ก็ถ้ามีอะไรอยากแนะนำก็บอกพวกเราได้
อือหือ
เนาะ โอเคไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า